ว่าสมัย สมัยกรุงเทพนี่เองไม่ใช่สมัยอยุธยานะสมัยพวก ขุนพลเดโชเดชาพวกอะไรพวกเนี้ยมันใช้น้ำมันเนี่ย ก็มันก็ใช้คาถาพวกนี้เองปลุกเสก ปลุกเสกแล้วก็ทาตัวแล้วก็เลย อ้าวมีขุนแผนเนี่ยแหมขุนแผนเนี่ยสำคัญเนี่ยเอาละผมมีมีคำพูดให้ให้ ไอ้คำว่าคำเสภาคุณคุณช้างขุนแผนเนี่ยนะ
ครับ
มีมีผมก็เขียนไว้เหมือนกันนะ
ครับ
ผมอธิบายอยู่ในนี้ เมื่อ ทัพลาวก็มา ขุนแผนก็เลยหยุดยั้ง สามทหารเอก และก็แต่งตัวปลุกเสกใช้ปลุกเสกน้ำมัน และก็ปลุกเสกน้ำมนต์พวกทหารจะไปทาได้หมดที่ท่านเลยปลุกเสกก็ใช้น้ำมนต์รบใช้ไปทั่ว ก็เอาคาถา อะไร ทับหน้าทับหลังเนี่ยนะนี่ขุนแผนก็ใช้คาถาตัวนี้
อ๋อครับ
ผมก็เขียนลงไปหมดนะตรง
อ๋อ ครับ
แต่ว่า สมุดเล่มนี้กับสมุดมันไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าผมก็มันหลง ผมว่าถ้าไม่เห็นถ้าไม่มีผมจะเขียนจะเขียนเพิ่มอีกแต่นอกให้ท่านมาไปมี
ครับ
ทับหน้าทับหลัง ก็ขุนแผนก็ใช้อันนั้นแต่ก่อนออกศึก